สวัสดีครับพี่น้องชาว F1 นะครับคนรักฟอร์มูล่าวันทุกคนวันนี้ก็กลับมาแล้วหลังจากที่ทิ้งช่วงไป 3-4 วันไม่ว่ากันนะครับ MotoGP มีเรื่องราวที่จะต้องบอกต้องเล่าต้องอะไรต่างๆมากมายรวมทั้ง World Superbike ด้วยวันนี้ก็เลยโผล่มาอาจจะไม่ต่อเนื่องกันเหมือน 3-4 วันก่อนนะฮะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงน้องเล็กอีกแล้วนะครับอเล็กซ์อัลบอนอังสุสิงห์ทุกคนครับถ้าเกิดเราพูดถึงอัลบอนเนี่ย อาจจะมีคนที่พุ่งเป้าไปที่นักแข่งอีกคนหนึ่งคือใครฮะแน่นอนก็คือเปียร์แกสลี่ ทำไมต้องพุ่งเป้าไปที่แกสลี่ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็คือคนที่ชนะเมื่อสนามก่อนนู้นนะครับสนามที่ผ่านมานี่แฮมิลตันชนะใช่ไหมฮะ แกสลี่ก็ไปชนะที่มอนซาใช่ไหมครับนั่นแหละนั่นก็คือเปียร์แกสลี่ซึ่งแกสลี่เนี่ยคือคนที่เสียเก้าอี้จาก Red Bull Honda ไปแล้วก็อัลบอนน้องเล็กของเราเนี่ยมาเสียบแทน คือแกสลี่ก็ลงไปในทีมรองที่ไม่ได้ใหญ่นะครับเป็นทีมในเครือนั่นแหละนะ แล้วการที่แกสลี่ชนะเนี่ยใน2สนามที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็ออกมาพูดผมก็ไม่ทราบว่าพูดที่เล่นที่จริงยังไงไม่ทราบได้นะแต่มันก็เป็นประเด็นขึ้นมาว่า โอเคละผมชนะนะแล้วผมก็พร้อมที่จะมาทวงคืนเก้าอี้ของผมใน Red Bull Honda ก็คือเก้าอี้ที่อัลบอนนั่งอยู่ในตอนนี้ ขอถามทุกคนหน่อยนะครับว่า ฟอร์มตอนนี้เนี่ยโอเคนะอัลบอนยังไม่เคยชนะดีที่สุดของอัลบอนก็คือการคว้าโพเดียม ที่ มูเจโลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อสนามที่ผ่านมาแต่ฟอร์มของแกสลี่เนี่ยก็คือชนะมาแต่นอกนั้นก็อันดับยังไม่ดี ทุกคนว่าถ้ามองไปในฐานะเราเป็นผู้บริหารของทีม Red Bull Honda เนี่ย ทุกคนจะเอาใครไว้ โอ้วันนี้น่าคิดนะครับผมไม่น่าถามให้หลายๆคนมาหลอกด่าเลยเนาะจริงๆแน่นอนละเราก็คงต้องเชียร์น้องเล็กแต่ถ้าเรามองแบบกลางๆเข้าไปโดยที่ไม่ต้องมองว่าเฮ้ยนี่คือนักแข่งไทยที่เราเชียร์ มองแบบไม่ต้องคิดอะไรมากมายเนี่ยผมก็ยังมองว่าอัลบอนเนี่ยยังมีภาษีเหนือกว่าอยู่ แต่แน่นอนว่าคำว่าภาษีเหนือกว่านี่ไม่ใช่ว่าเราจะไปไว้วางใจว่าขับยังไงก็ได้ อย่าลืมนะครับว่าอัลบอนเนี่ยก็คือขึ้นมาในฤดูกาลที่ผ่านมาแม้ว่าจะไม่เต็ม แล้วก็โชว์ผลงานได้ค่อนข้างที่น่าประทับใจทางผู้หลักผู้ใหญ่ในทีมเนี่ยแล้วเขาก็ให้โอกาสในการพิสูจน์ตัวเองแบบเต็มๆในฤดูกาลนี้ อาจจะมีคนแอบแซะว่าเอ๊ะนี่ก็คือถ้ากระทิงแดงไม่ดันไม่อะไรจะมาถึงตรงนี้ไหมผมก็ไม่อยากให้อคติกับน้องแบบนั้นนะครับเราได้เห็นผลงานได้เห็นอะไรกันอยู่ ในสิ่งหนึ่งแล้วอย่าลืมว่าอัลบอนเนี่ยเป็นนักแข่งในทีมใหญ่ที่เป็นนักแข่งเบอร์2มือ2ของทีม ถ้าอัลบอนอยู่ในทีมเล็กๆกว่านี้บางทีโอเคละอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องว่ามือ1มือ2คือทุกคนมันก็1เท่ากันหมดนะครับในทีมเล็กๆเราจะได้เห็นใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในทีมใหญ่ๆอย่างเงี้ยกล่าวคืออยู่ใน Mercedes อยู่ใน Ferrari อยู่ใน Red Bull อย่างเงี้ย แน่นอนว่ามันก็คงจะต้องมีคนที่ เขาเรียกว่าหนึ่งละเก่งกว่าอันนั้นไม่เถียงแล้วก็โปรไฟล์ดีกว่าผลงานที่ผ่านมาดีกว่าเขาถึงได้เป็นเบอร์หนึ่งดังนั้นนักแข่งเบอร์2ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคงจะต้องอาศัยผลงานต้องมาเร่งสร้างในขณะที่คนที่เขาอยู่ก่อนแล้วเนี่ยเขาทำไว้เยอะทำไว้สูงแล้วเราก็ต้องค่อยๆไต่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 ไปประมาณนั้นใช่ไหมครับ ทีนี้ มันจะเป็นอย่างนี้นะความคิดของผมนะผมมองว่าคนก็ยังไม่หยุดนินทากันสักทีแหละว่าเอามาเปรียบเทียบ ด้วยที่ว่าสนามก่อนนู้นนะก็คือแกสลี่มาพอแกสลี่มาปุ๊บก็ ความกดดันมันจะอยู่ที่ตัวอัลบอนเองว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยก็คงจะแน่นอนแต่ในวันที่ความกดดันมันทวีคูณมาปุ๊บเพื่อนร่วมทีมก็ออกจากการแข่งขันไปอีกเขาก็สามารถที่ยืนโพเดียมแรกในชีวิตได้อัลบอนก็ออกมาพูดเหมือนกันนะครับว่าไม่ได้หวั่นไหวกับประเด็นของแกสลี่หรือประเด็นของ คนนั้นคนนี้วิพากษ์วิจารณ์เลยนะเพราะว่าแม้กระทั่งตัวของทางหัวหน้าทีมหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในทีมเนี่ยหรือระดับผู้บริหารเนี่ยก็ออกมาให้กำลังใจตลอด ผมก็เลยค่อนข้างชื่นชมทีม Red Bull Honda ทีมนี้ว่าเป็นทีมที่ใจดีกับเด็ก นะฮะเป็นทีมที่โอเคแหละเขาให้โอกาสในวันที่พลาดพลั้งเนี่ยเขาก็ให้กำลังใจ สามารถที่จะแบบเหมือนมีจิตวิทยาแบบทำให้นักแข่งเนี่ยเกิดความกังวลได้น้อยในวันที่เขาต้องการพลังต้องการความไว้เนื้อเชื่อใจในตรงนี้ก็เลยคิดว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เองเนี่ยน่าจะผลักดันอัลบอนอยู่แต่สนามที่กำลังจะมาถึงเนี่ยทุกคนผมมองว่ามันเป็นสนามสำคัญที่อัลบอนจะต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ในตอนนี้เอาลบคำสบประมาทระหว่างตัวเขากับแกสลี่ให้ได้ก่อนแล้วกัน ถ้าเราไปย้อนดูในปีที่แล้วเราจะได้เห็นนะครับว่า อัลบอนเนี่ยจบอันดับที่ 5 ใช่ไหมครับที่รัสเซียเนี่ย ในขณะที่แกสลี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่ 14 มั้ง โอ้ก็ค่อนข้างไกลห่างกันอยู่ ถ้าเกิดว่าเกมมันออกมาอีรอบเดิมกล่าวคืออัลบอนเนี่ยอาจจะโชว์ผลงานได้ดียืน 4 ยืน 5 ได้ ในขณะที่แกสลี่เนี่ยอาจจะไม่ติด1ใน 10 หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเลวร้ายไปกว่านี้ ผมก็มองนะครับว่า ในส่วนของคะแนนความเอ็นดูเนี่ยน่าจะเพิ่มมาที่อัลบอนเนี่ยเยอะอยู่ แล้วก็อาจจะทำให้ตัวเขาเนี่ย มีกำลังใจขึ้นมามากกว่านี้ซึ่งแน่นอนว่าผมว่าเขาไม่ได้หวั่นไหวอะไรมากมายหรอกแต่มันก็อาจจะมีแอบๆอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเขาเติมเต็มในที่รัสเซียในสัปดาห์นี้ผมย้ำนะครับว่า F1 เนี่ยถ่ายทอดทาง Fox Sports HD นะครับเดี๋ยวจะแจ้งเวลาเมื่อใกล้วันนะครับว่ามันถ่ายทอดกี่โมงกี่ยามกันแน่ในตอนนี้แต่ที่แน่ว่าเลสนี้ก็อาจจะมองว่าเป็นสนามของเจ้าถิ่นเขาอย่าง2 Mercedes นะครับลุยส์แฮมิลตันวัลเตอรี่บอสตาร์ก็น่าจะหนังม้วนเดิมๆแต่ที่ไม่เดิมก็คือผมก็มองว่ามันจะเป็นสนามเป็นสังเวียนที่ อัลบอนเนี่ยคงจะต้องแบบว่าอย่าพลาด เพราะถ้าพลาดแน่นอนนะครับว่าบางทีบางครั้งเนี่ย แกสลี่เองเขาก็ออกตัวเต็มๆนั่นไงครับว่าไม่กลัวละพร้อมที่จะกลับไปในที่ที่เขาเคยอยู่เพราะว่าความมั่นใจมาเต็มแล้วในตอนนี้ โอเคฮะก็ว่ากันต่อไปว่าจะเป็นยังไงในอนาคตของอัลบอนนะครับซึ่งบางคนก็มีที่อยู่ที่ไปแล้วแต่อัลบอนถ้าเกิดว่าไม่หลุดไม่อะไรเนี่ยก็ยังไงก็ขอให้ติด top 6 top 7 อยู่ผมว่าอนาคตในทีมก็น่าจะสดใสอยู่แต่ถ้ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องออกจากการแข่งขันหรือว่าคะแนนน่ะ สู้เปียร์แกสลี่ไม่ได้เนี่ยโอ้ตรงนี้มันไม่เป็นผลดีกับน้องแน่นอนนะครับน้องอาจ จะโดนถล่มเยอะพอโดนถล่มเยอะบางทีอาจจะไปส่งผลถึงแรงกดดันถึงผู้บริหารเขาในตอนนี้ก็อาจจะมองว่ายังคงเอ็นดูน้องเล็กอยู่แต่ถ้ามันมีอะไรที่มัน กล่าวคือไม่เป็นไปตามแผนในตอนนี้แม้กระทั่งคริสเตียนฮอร์เนอร์ก็บอกนะครับว่าเล็กเนี่ยอาจจะยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ถึง max หรอกแต่ก็โชว์ฟอร์มได้ตามแผนตาม roadmap ที่วางไว้แล้วแค่นี้เขาก็พอใจแล้วก็หวังว่า อัลบอนนะครับจะเป็นไปตามแผนนะครับฟอร์มการขับแบบนี้ของทางผู้บริหารของทีมต่อไปนะครับจะได้เห็นในปีหน้าในสีเสื้อของRed Bull Honda อีกครั้งหนึ่งวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ